สวัสดีครับ ซุมื้อก็พ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ สิมาเว้า มานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ
มื้อนี้เสนอคำว่าเบิดกับคำว่าเบิด เขียนคือกันครับ แต่ว่าออกเสียงสั้นออกเสียงยาวต่างกัน ความหมายก็สิต่างกันเด้ครับ ฉะนั้นออกเสียงฟังให้ดีๆ ก่อนครับ คำว่าเบิดก่อนครับ เบิดเนี่ยครับ ก็เป็นคำกริยาหมายถึงแหงนหน้าดูครับ เบิดเบิ่งเนี่ย หรือว่าเบิดเทอเลอ ท่าใหญ่อยู่เทิงฟ้า ส่ำเทวดาเดินดินก็ได้นี่ครับ ฉะนั้นเบิดเนี่ยครับ ออกเสียงยาวๆ เป็นคำกริยานี่นะครับ ก็หมายถึงว่าแหงนหน้าเบิ่ง หรือว่าหยิ่งยโส หรือว่าบ่สนอกสนใจโลกมนุษย์มนาใดๆ ทั้งสิ้นครับ มีคำผญาภาษิตอีสานบอกว่า อย่าได้เบิดเทอเลอ มันสิล้าเมื่อยคอ นะครับ อย่าสู่อู้แหงนหน้าแหงนตานะครับ เฮ็ดให้เบิ่งยากนะครับ บ่ได้สนใจมนุษย์มนาทั้งสิ้น นี่คือคำว่าเบิด ออกเสียงว่าเบิดครับ เป็นคำกริยาครับ ต่อไปครับ เบิดคือกัน แต่ว่าออกเสียงว่าเบิด บัดนี้ลองว่าดูครับ เบิด เบิด ถูกต้องครับ เบิด คำว่าเบิดเนี่ยครับ เป็นคำวิเศษ หมายถึงหมดนะครับ หมด เช่น ขับรถมาดีๆ น้ำมันรถก็เบิด น้ำมันรถเบิดครับ รถก็ฮ้าง คนก็เก่า คนก็แก่ เงินก็บ่มี เงินเบิดนะครับ นี่คือคำว่าเบิด หมายถึงหมดครับหรือว่า เอ๊ะ คนไปไสตั้งหลาย บ่เห็นเลย หายไปไสเบิด นะครับ ก็หมายถึงว่าเบิด หมายถึงว่าหมดครับ หรือว่า เอ๊ะ มีแต่คนงามๆ แท้หม่องนี่นะ เป็นหยังหมู่ผู้อื่นจั่งบ่มาหม่องนี้ ให้มาเบิดโลด เป็นหยัง หมอลำหมอแคน ม่วนหลาย ม่วนเบิดมื้อเบิดคืนก็ได้นี่ครับ หมดวันหมดกลางคืน กลางวันกลางคืนก็ได้ นี่ เบิดครับ หมายถึงหมด สรุปบัดนี้ เอาสรุป เบิด ออกเสียงยาวๆ ครับ เบิด คำกริยาหมายถึงแหงนหน้าดู หยิ่งยโสโอหัง เบิด ออกเสียงสั้นๆ เบิด เป็นคำวิเศษ หมายถึงหมดครับ เช่น น้ำมันรถหมด เงินหมด ก็คือน้ำมันรถเบิด เงินเบิด คนหายไปเบิด ม่วนกุบเบิดมื้อเบิดเว็น นี่ครับ ก็คือออกเสียงสั้นๆ เบิด หมายถึงหมดครับ
พ้อกันใหม่กับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์โสดาศรีในมื้อต่อไป สำหรับมื้อนี้สำบายดีครับ